สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่านมาพบกับสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ เป็น ห้า ประเด็นหลังเกมที่สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราบุกไปพ่ายแพ้กับเชลซี หนึ่งประตูต่อสอง ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ลิเวอร์พูลของอาร์เน่ สล็อตต้องพบกับความพ่ายแพ้เป็นนัดที่ สาม ติดต่อกัน หลังบุกไปแพ้เชลซี สองต่อหนึ่ง ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่กุนซืออย่างอาร์เน่ สล็อตต้องเจอกับช่วงเวลาเลวร้ายแบบนี้ และแน่นอนมันทำให้เกิดคำถามใหญ่ต่อแนวทางการคุมทีมของเขาในตอนนี้ ประเด็นที่หนึ่ง สล็อตเริ่มคิดเยอะเกินไปจนทำให้ทีมเสียจังหวะ ก่อนเกม อาร์เน่ สล็อตยอมรับกับสื่อว่าเขากังวลที่ทีมยิงได้น้อยจากจังหวะโอเพ่นเพลย์และไม่อยากให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่เดาทางได้ง่าย เขาเลยตัดสินใจดึงตัวฟลอเรนเวียตมาร่วมทีม ซึ่งในตอนแรกดูจะไม่เข้ากับระบบเดิมของเขาเลย พร้อมกับการทดลองแท็กติกใหม่ๆอยู่บ่อยครั้ง จากที่ใช้ระบบการเล่น สี่ สอง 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 สุดแปลก ในเกมที่พ่ายแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซ เขาก็กลับมาใช้ระบบ สี่ สาม สาม ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนจะเปลี่ยนอีกครั้งเป็นระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หลังส่งฟลอเรนเวียตลงมาในครึ่งเวลาหลัง โดมินิกโซบอสไลถูกถอยไปเล่นเป็นแบ็คขวาอีกครั้ง ส่วนอีไบมาโกนาเต้ก็ถูกเปลี่ยนตัวออก แล้วก็ถอยไรอันกาเฟนเบิร์ดไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาฟ และที่แฟนบอลลิเวอร์พูลสุดงงก็คืออาร์เนอร์สล็อตเลือกถอดโคดี้กักโปออก แต่แทนที่จะส่งเฟเดริโกเคียซ่าซึ่งกำลังฟอร์มดี เขากลับเลือกวาตารุเอนโดลงมาแทน ทั้งหมดนี้ดูเหมือนกุนซือที่คิดมากเกินไป และตอนนี้กับการแพ้สามนัดติดต่อกัน อาร์เนอร์สล็อตคงไม่อาจพักหายใจได้แม้แต่ช่วงพักเบรกทีมชาติ ประเด็นที่สอง ปัญหาทางฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูล อาร์เนอร์สล็อตยืนยันชัดว่ามิลอสเคอร์เคสคือแบ็กซ้ายตัวจริงของเขา และจะให้โอกาสต่อไป แม้ฟอร์มช่วงแรกจะไม่เปรี้ยงป้าง หลังย้ายมาด้วยค่าตัวถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ แม้มิลอสเคอร์เคสจะดูใจร้อน เวลาไม่มีบอล แต่หลายปัญหาที่เห็นก็ไม่ใช่เพราะตัวเขาเพียงคนเดียว แบ็กซ้ายสายบุกอย่างเขาถูกสั่งให้เล่นเหมือนเซนเตอร์แบ็กคนที่สาม ต้องลงต่ำมาช่วยต่อบอลในแดนหลัง และคืนบอลให้กับไลอันกาเฟนเบิร์ดบ่อยครั้ง ซึ่งมันไม่ใช่จุดแข็งของเขาเลย บทบาทแบบนี้เหมาะกับแอนดี้โรเบอร์สันมากกว่า นอกจากนี้เขายังดูไม่เข้าขากับโคดี้กักโปทางฝั่งซ้าย ทั้งคู่มีจังหวะต่อบอลดีๆอยู่ครั้งหนึ่งในครึ่งเวลาแรก แต่เมื่อมิลอสเคอร์เคสเปิดเข้ากลางกลับไปไม่ถึงโมซาร่า ซึ่งก็สะท้อนว่าเขายังขาดความมั่นใจในพื้นที่สุดท้าย ประเด็นที่สาม ถึงเวลาทำความคุ้นเคยกับจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ ก่อนเกม อาร์เนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตว่าเราไม่ต้องปรับอะไรเลย ไม่ว่าใครจะเฝ้าเสา อลิซง หรือมามาดัสวิลลี่ แต่พอถึงเวลาจริง มันกลับไม่เป็นแบบนั้นเลย นายทวารชาวจอร์เจียคนนี้ถนัดเท้าซ้าย ซึ่งสร้างความสับสนในเกมช่วงต้น และที่สำคัญเขาไม่ค่อยนิ่งเท่ากับอลิซงเบเกอร์ เวลาเล่นบอลกับเท้า มีจังหวะหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือ เขารีบเคลียร์บอลจนทีมเสียลูกทุ่ม ก่อนจะเป็นต้นเหตุให้เชลซีได้ประตูขึ้นนำจากมอยเซสไคเซโด โดยเริ่มจากการที่เวอร์จิลฟันได ส่งบอลให้เขาทางเท้าขวา ซึ่งเขาไม่ถนัด อย่างไรก็ตาม เขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นจอมเซฟของจริง โดยการป้องกัน สอง ลูกยิงสำคัญในช่วงท้ายเกม แต่ก็ต้องยอมรับว่าจอร์จี้ มามาดัสวิลี่ยังไม่ใช่ผู้รักษาประตูแนวสมัยใหม่ ที่เล่นบอลได้ดีเท่ากับอลิซงเบเกอร์ และทั้งเพื่อนร่วมทีมรวมถึงแฟนบอล คงต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นของเขา ประเด็นที่ สี่ ฟลอเรนเวียตถูก drop แต่ตอบแทนโอกาสในการลงสนามในช่วงครึ่งเวลาหลังได้ดีมาก ก่อนเกมทุกคนต่างพูดถึงฟลอเรนเวียตที่ถูก drop เป็นตัวสำรอง ซึ่งดูเหมือนอาร์เนอร์สล็อตจะยอมถอยกลับไปใช้ระบบพื้นฐานที่เรียบง่ายขึ้น เขาเลือกใช้แดนกลาง สาม คนคือไรอันกราเฟนเบิร์ก โดมินิกโซบอสไลและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เพื่อสู้กับพละกำลังกองกลางของเชลซี แต่ครึ่งเวลาหลังก็ต้องเปลี่ยน เมื่อคอเนอร์แบรดลีย์โดนใบเหลือง อาร์เนอร์สล็อตเลยเลือกส่งฟลอเรนเวียตลงมาแทน และถอยโซบอสไลไปยืนเป็นแบ็คขวา แค่ ยี่สิบ วินาที หลังจากที่เขาลงสู่สนาม ฟลอเรนเวียตก็จ่ายบอลทะลุช่องสุดสวยให้กับโมซาลาห์ได้ยิงทันที แม้บอลจะเฉียดเสาออกไป แต่ทุกคนก็เห็นแล้วว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลดูดีขึ้นทันตาเห็น แม้เพื่อนร่วมทีมจะยังไม่จูนกับสไตล์การเล่นของเขาเต็มที่ แต่คุณภาพของฟลอเรนเวียตนั้นไม่ต้องสงสัยเลย และหลังจากนี้โดยเฉพาะเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังพักเบรกทีมชาติ เพลย์เมเกอร์ชาวเยอรมันค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์รายนี้ อาจเป็นกุญแจสำคัญที่พลิกเกมได้จริงๆ ประเด็นที่ ห้า liverpool จะเดินหน้าต่อจากตรงนี้ยังไง พูดตรงๆเลยครับ ตอนนี้แชมป์เก่าอย่าง liverpool อยู่ในสภาวะชุลมุนเต็มรูปแบบ การเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากลับส่งผลให้หลายคนฟอร์มตกพร้อมกัน ทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ มิลอสเคอร์เคส อิไบมาโกนาเต้ อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โคดี้กักโป รวมถึงฟลอเรนเวียตต่างเล่นได้ไม่ถึงมาตรฐานเท่าที่ควรจะเป็น เมื่อบวกกับอาการบาดเจ็บของอลิซงเบเกอร์ และอาร์เนอร์สล็อตที่เหมือนกำลังทิ้งแท็กติกเดิม ที่เคยพาทีมคว้าแชมป์ไว้ข้างหลัง มันเลยยากจะเห็นว่าลิเวอร์พูลจะพัฒนาได้จากตรงไหน แน่นอนว่าพวกเขายังตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลแค่แต้มเดียว และผ่านเกมเยือนหนักๆอย่างเชลซีคริสตัลพาเลซและนิวคาสเซิลมาแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องยอมรับว่ายังไม่มีเหตุผลให้รู้สึกมั่นใจเลยในตอนนี้คำถามก็คือการกลับไปสู่ความเรียบง่ายแบบเดิม มันมากเกินไปจริงหรือสำหรับทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ โอเคครับ เรื่องราวต่อไปผมจะพาแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านไปดูคะแนนความสามารถของนักเตะลิเวอร์พูลของพวกเราในเกมที่บุกไปแพ้กับเชลซี สองต่อหนึ่ง ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับลิเวอร์พูลแพ้เป็นนัดที่ สาม ติดต่อกัน หลังบุกไปแพ้กับเชลซีแบบสุดเจ็บปวด สองประตูต่อหนึ่ง และในค่ำคืนนี้ต้องบอกว่ามีนักเตะหลายคนที่เล่นในต่ำกว่ามาตรฐานอย่างเห็นได้ชัด เริ่มจากผู้รักษาประตูอย่างจอร์จี้ มามาดัสวิลี่ได้ หก คะแนน นายทวารชาวจอร์เจียที่เพิ่งลงเล่นเกมแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงให้เห็นชัดว่าเขาเป็นจอมเซฟตัวจริง เขาเซฟสวยๆได้ถึง สอง ครั้งจากลูกยิงของกิตเทนและเอสเตวาลในช่วงท้ายเกม แต่ข้อเสียก็คือเขาเล่นบอลกับเท้าไม่ดีเท่าอลิซงเบเกอร์ ก่อนเกมอาร์เนอร์สล็อตบอกว่าทีมไม่ต้องปรับอะไร แต่บางทีอาร์เนอร์สล็อตควรจะบอกลูกทีมไว้ก่อนว่าจอร์จี้ มามาดัสวิลี่ถนัดเท้าซ้าย โดยรวมถือว่าทำได้ดีในสถานการณ์ยากๆ โดยเฉพาะเมื่อแนวรับด้านหน้าเปลี่ยนกันยกแผง เหลือแค่เวอร์จิลฟานไดค์คนเดียวที่เล่นจนจบเกม คนต่อไปคอนเนอร์แบรดลีย์ได้ สี่ คะแนน เป็นอีกเกมหนึ่งที่แบรดลีย์พลาดโอกาสพิสูจน์ตัวเองในฐานะแบ็คขวาตัวจริง โดนการนาโชเล่นงานตลอดครึ่งเวลาแรก แถมได้ใบเหลืองเร็วทำให้ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่พักครึ่ง ดูยังเป็นนักเตะที่ขาดประสบการณ์ และเริ่มจะหลุดจากมาตรฐานของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คนถัดมาอิบราฮิมาโกนาเต้ได้ ห้า คะแนน โกนาเต้เปิดซีซั่นนี้ได้ไม่ดีเลย และเกมนี้ก็เหมือนเดิม ถูกเปลี่ยนตัวออกกลางคันอีกแล้ว หลังอาร์เนอร์สล็อตเลือกใช้ไรอันกาเฟนเบิร์ดลงมายืนเป็นปราการหลังตัวกลางแทน มีจังหวะการบล็อกลูกเปิดของเปโดเนโตได้สำคัญหนึ่งครั้ง แต่โดยรวมเล่นไม่แน่นอน แถมช้าในจังหวะการจ่ายบอลโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่ต้นครึ่งหลังด้วยอาการบาดเจ็บ ยิ่งทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเสียดายที่ลิเวอร์พูลไม่ยอมเซ็นมาร์คเกฮีเข้ามาร่วมทีม คนต่อมาเวอร์จิลฟานไดได้ ห้า คะแนน ช่วงนี้กัปตันทีมลิเวอร์พูลฟอร์มตกแบบชัดเจน เขาถอยยืนรอในจังหวะที่มอยเซสไคเซโดยิงประตูขึ้นนำซึ่งถือว่าเฉื่อยผิดฟอร์ม แถมยังโดนเนโต้ลากผ่านง่ายๆในช่วงครึ่งแรกอีกด้วย คนถัดมามีลอตเคอร์เคสได้ ห้า คะแนน ฟูลแบ็กซ้ายค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ยังปรับตัวกับชีวิตในรั้วแอนฟิลด์ไม่ได้ ทั้งเกมรับและเกมรุกดูขาดความมั่นใจ โดยเฉพาะจังหวะเปิดบอลง่ายๆให้กับโมซาลาห์ที่เปิดไม่ดี ถูกเปลี่ยนตัวออกหลังเริ่มครึ่งเวลาหลังได้ไม่นาน ถือว่าเหมาะสมแล้ว คนถัดมาไรอันกาเฟนเบิร์ดได้ หก คะแนน ถูกจับลงมายืนเป็นกองหลังอีกครั้งในครึ่งเวลาหลังเพื่อแก้เกม แต่ประตูแรกของเชลซีก็เกิดขึ้นเพราะเขายืนสูงเกินไป ไม่ช่วยซ้อนแนวรับ ช่วงท้ายมีจังหวะเคลียร์บอลสำคัญหน้าปากประตู แต่ก็มีส่วนทำให้ทีมเสียประตูชัยในช่วงท้ายเกม ยังดูไม่เข้ากับบทบาทใหม่สักเท่าไหร่ คนถัดมาอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้ ห้า คะแนน ยังดูช้ากว่ามาตรฐานเดิมมาก ในจังหวะเสียประตูแรก เขาพุ่งเข้าเสียบพลาด และทั้งเกมไม่สามารถคุมแดนกลางได้เลย ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกม และที่น่ากังวลคือ เขายังไม่ได้เล่นครบ เก้าสิบ นาทีเลยตั้งแต่เดือนเมษายน คนถัดมาโดมินิกโซบอสไลได้ เจ็ด คะแนน Man of the Match ในเกมนี้ เป็นคนที่เล่นได้ดีที่สุดในทีม แม้ต้องสลับตำแหน่งตลอดทั้งเกม ครึ่งแรกอยู่กลางสนาม ครึ่งหลังถอยมาเล่นเป็นแบ็คขวา เขามีจังหวะยิงที่เกือบเป็นประตู และพยายามสร้างความแตกต่างให้กับทีมตลอดเวลา เพียงแต่ช่วงท้ายเกมหลุดการประกบเอนโซเฟอร์นันเดสไปนิดเดียว จนอีกฝ่ายยิงชนเสา คนถัดมาโมฮัมเหม็ดซาลาห์สี่ คะแนน อีกเกมที่ซาลาห์แทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลย แม้จะมีจังหวะเปิดบอลสวยให้อิซักมงแต่ก็พลาดไป ตอนนี้ดูชัดว่าเขาช้าลงไปหนึ่งจังหวะทำให้มาร์คคูคูเรย่าตามประกบได้ง่าย มีส่วนในประตูตีเสมอของโคดี้กักโป แต่โดยรวมฟอร์มยังน่าเป็นห่วงมาก คนถัดมาโคดี้กักโปได้ไป หก คะแนน โดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นอยู่บ่อยครั้ง และเกมนี้ก็เช่นกัน แม้จะยิงประตูตีเสมอได้จากจังหวะซ้ำระยะเผาขน แต่การตัดสินใจหลายครั้ง โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมยังขาดความเฉียบคม ได้คะแนนเพิ่มเพราะประตูที่ทำได้เท่านั้น คนถัดมาอเล็กซานเดอร์อิซักได้ไป ห้า คะแนน ยังดูไม่เข้าที่เข้าทาง ฟอร์มไม่เฉียบคมเหมือนตอนอยู่กับนิโคลเซนมีจังหวะหม่งบอลข้ามคานจากลูกเปิดของซาร่าและจ่ายบอลพลาดหลายครั้ง แม้จะมีส่วนในจังหวะแอสซิสต์ของโคดี้กักโป แต่ถือว่าโชคช่วยมากกว่า ตัวสำรองฟลอเรนเวียตได้ไป หก คะแนน จังหวะแรกที่ลงมาสัมผัสบอลสุดเฉียบจนซาร่าเกือบยิงเข้า แต่หลังจากนั้นก็ยังไม่เข้ากับทีมเต็มที่แอนดรูโรเบอร์สันได้ไป หก คะแนน ลงมาแล้วเกมรับนิ่งขึ้น แถมช่วยเติมเกมรุกได้ดี แต่สุดท้ายมีส่วนผิดพลาดในประตูชัยของเชลซี คนถัดมาเคอร์ติสโจนได้ไป หก คะแนน คุมจังหวะเกมได้ดีขึ้นเล็กน้อย แต่ยิงทิ้งเปล่าช่วงท้ายเกม คนถัดมาฮูโก้เอกิติเก้ได้ไป ห้า คะแนน ขยันไล่บอลแต่ยังสร้างความแตกต่างไม่ได้ คนต่อมาวาตารุเอนโด ลงมาแทนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในนาทีที่ แปดสิบหก ไม่มีคะแนน ลงสนามช้าเกินไป ไม่มีเวลาสร้างผลงาน ตัวสำรองไม่ได้ใช้ เฟรดดี้วูดแมน โจโกเมส เจเรมี่ฟิมปง เฟเดริโกเคียซ่า สำหรับอาร์เนอร์สล็อตได้ไป สี่ คะแนน นี่คือความพ่ายแพ้ สาม นัดรวดครั้งแรก ในฐานะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล และที่แย่ก็คือทั้ง สาม เกม สมควรแพ้ทั้งหมด การเปลี่ยนทีมตลอดเวลาทำให้ทุกอย่างขาดความต่อเนื่อง แนวรับที่เริ่มเกมมี สี่ คน แต่จบเกมเหลือเพียงแค่ฟานไดเพียงคนเดียว คำถามใหญ่ก็คือทำไมมิลอสเคอร์เคสยังได้ลงสนามเป็นตัวจริง แผนของฟลอเรนเวียตคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงเปลี่ยนระบบมาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วทำไมลิเวอร์พูลถึงเลิกเพรสซิ่งไปเฉยๆ ตอนนี้มันดูเหมือนการทดลองที่พยายามพิสูจน์ว่าลิเวอร์พูลจะชนะได้ไหม ทำไปทำสิ่งที่เคยทำได้ดีเมื่อฤดูกาลก่อน ซึ่งคำตอบตอนนี้ก็คือไม่มีทางชนะเลย หลังเบรกทีมชาติ อาร์เนอร์สล็อตต้องหาทางแก้ไขด้วยด่วน ไม่อย่างนั้นอาร์เซนอลอาจฉีกหนีแบบไม่เห็นฝุ่นก็เป็นได้ และนี่คือสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยรวมแล้วก็เป็นควันหลงหลังเกมที่ลิเวอร์พูลของเราบุกไปพ่ายแพ้กับเชลซีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ เจ็ด ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายๆท่านนอนไม่หลับ ผมเองก็เช่นเดียวกันครับ ผมนอนไม่หลับ ผมผิดหวังกับฟอร์มการเล่นของทีมรักของเรานะครับ แต่ชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อไปครับ และผมช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่หนักสำหรับผมมาก ฟอร์มการเล่นของทีมเราไม่ดี และผมต้องมานั่งทำข่าวลิเวอร์พูลในช่วงเวลาและช่วงที่ผมมีความรู้สึกแบบนี้นะครับ และผมก็รู้สึกแบบนี้มา สาม สัปดาห์ติดต่อกันแล้ว จากการพ่ายแพ้ สาม นัดติด ไล่ตั้งแต่แพ้กับคริสตัลพาเลซและแพ้กับกาลาตาสลาย และนัดล่าสุดแพ้กับเชลซีแบบนี้นะครับ แต่ว่าทำยังไงได้ในเมื่อผมเชียร์ทีมลิเวอร์พูลไปแล้ว ในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องยอมรับและเดินหน้าต่อไปครับ ยังไงก็ฝากแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ร่วมเดินทางไปกับผมให้ได้ หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์ กราบขอบพระคุณมากครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ